เจ็ดแนวคิดความสำเร็จนโปเลียน ฮิลล์ ข้อ หนึ่ง การมีทัศนคติที่ดี มันเป็นสิ่งที่เราควรทำทุกสถานการณ์ ทุกโอกาส สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทุกอย่างต่างก็ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเสมอ เพราะฉะนั้นจงสร้างแรงดึงดูดของความสำเร็จเท่านั้น ข้อ สอง จงกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนและมีศรัทธา ความชัดเจนในเป้าหมายจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มต้นได้ บวกกับการมีความเชื่อและศรัทธา สุดท้ายแล้วการมีสภาวะอารมณ์อย่างสมดุลและเหมาะสม สิ่งนั้นจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในความเป็นไปได้เสมอ นั่นก็คือเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ ข้อ สาม การมีวินัยในตนเองและรับผิดชอบ ถ้ามีแรงปรารถนามากพอ ย่อมจะแสดงออกถึงท่าที อารมณ์ พฤติกรรมที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องฝึกที่จะควบคุมตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็น คุณจะต้องมีวินัยและรับผิดชอบในตัวเองให้ได้ ข้อ สี่ การมีสมดุลของอารมณ์ สภาวะอารมณ์ที่สมดุลจะทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยดีเสมอ เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้านายของสมดุลอารมณ์ คุณจะสามารถเริ่มต้นทุกอย่าง สามารถมีพฤติกรรมที่เหมาะสมได้ คุณอยากจะเริ่ม คุณก็ได้เริ่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอารมณ์ไม่เหมาะสม คุณไม่มีวันได้เริ่มต้นหรอก และข้อ ห้า โฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำอยู่ ค้นพบเลยว่าคนที่มีโฟกัสจดจ่ออย่างต่อเนื่อง ย่อมประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น การโฟกัสจดจ่อเนี่ยอาจจะฝึกก่อนจากสิ่งเล็กๆ เช่น สองนาที สามนาที จนเป็น สิบนาที จนเป็นครึ่งชั่วโมง และเป็นชั่วโมง ลองฝึกบ่อยๆให้ตัวเองมีโฟกัสจดจ่อ ข้อที่ หก จงดูแลสุขภาพของคุณให้เหมือนกับดูแลทรัพย์สิน เพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด จงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ดี ออกกำลังกายอยู่เสมอ ร่างกายที่ดีจะทำให้คุณมีสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ ในเรื่องของภาวะร่างกาย สุดท้ายคุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและอยากเริ่มต้นลงมือทำ ข้อที่ เจ็ด จงแพ้ที่เรียกว่าไม่แพ้ คนสำเร็จไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยล้มเหลว เพียงแต่ว่าเขาเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเมื่อเผชิญกับความล้มเหลว จำไว้ว่าคนทุกคนเนี่ยต่างก็เผชิญกับความล้มเหลวทั้งนั้น อยู่ที่ว่าตอนที่ล้มเหลวเนี่ยได้พัฒนาและเรียนรู้อะไร โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ